สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนนะคะ กับช่อง Home Sukkapan Channel นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในช่วง Home View ค่ะ แล้ววันนี้แอร์พาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่นะคะ ซึ่งเส้นทางที่นี่นะคะก็เป็นเส้นทางที่อยู่แถวแม่แตงนั่นเอง ชื่อร้านวันชื่นณม่อนพาร์คค่ะสำหรับใครนะคะที่มีแผนจะเดินทางมาเที่ยวที่ปาย เส้นทางนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่แอร์อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ขับมาแล้วก็เป็นเส้นแม่แตงแล้วก็ได้แวะร้านอาหารของที่นี่แล้วก็มีเครื่องดื่มที่แบบบริการร่มรื่น แล้วก็เราจะได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ จากทุกมุมที่เราอยู่ภายในร้านนี้เลยนะคะ และร้านนี้นะคะ บรรยากาศรอบๆของร้านเนี่ยก็คือเต็มไปด้วยต้นไม้ที่ร่มรื่น แล้วก็มีเสียงน้ำตก แล้วก็มีหมอกไอจางๆแบบโอ้โหรับรองว่าคุณผู้ชมมาแล้วต้องประทับใจมากๆเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเมื่อเราเข้ามานั่งข้างในแล้วนะคะ เราจะมาชิมเมนูเครื่องดื่มและขนมหวานกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันเบรกหน้าว่ามีอะไรให้ชิมกันบ้างค่ะ และตอนนี้นะคะ เมนูเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานมากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ สำหรับใครที่เป็นสายกาแฟนะคะ นี่เลยค่ะ แนะนำ signature ของเขานะคะ ก็คืออเมริกาโน่นะคะ ผสมกับน้ำส้มก็คือกาแฟวันชื่นค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบดื่มกาแฟนะคะ แอร์ก็จะแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะ และตัวถัดมานะคะก็คือบลูเบอรี่โซดานะคะ กินแล้วก็แบบสดชื่นแน่นอนค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปดูขนมกันดีกว่าว่าวันนี้มีเค้กอะไรกันบ้าง ที่สำคัญเดี๋ยวแอร์จะขอแนะนำนิดนึงนะคะ ว่าเค้กที่นี่นะคะ เจ้าของเนี่ยทำเองด้วยนะคะ ซึ่งเป็นขนม homemade เลยนะคะ แล้วก็สาขาที่มีเนี่ยก็คือมีทั้งสาขาดอยสะเก็ดแล้วก็สาขาที่แม่แตงสามารถไปเลือกทานได้ ว่าจะไปชิมที่ไหนกัน เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันนะคะ ก็จะเป็นบลูเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ และตัวถัดมานะคะก็คือเป็นเค้กชาเชอร์อัลมอนด์นะคะ ตัวนี้นะคะเห็นด้านข้างเป็นชั้นๆเนี่ยคือเขาจะโรยด้วยผงอัลมอนด์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยที่เป็นสายขนมหวานและชอบกินอะไรหวานๆนิดนึงนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจิบเครื่องดื่ม แล้วก็ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่าค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะไอ้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูบรรยากาศภายในร้านกาแฟกันแล้วนะคะ ซึ่งมีน้ำตกเนี่ยติดอยู่กับร้านกาแฟเลย แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันด้านนอกเนี่ยมีมุมสวยๆอีกเยอะมากๆเลยที่ให้ถ่ายรูปกัน ซึ่งข้างนอกนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมน้ำตกที่แบบใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอจะพาคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าว่า มีมุมถ่ายรูปตรงไหน แล้วก็มีมุมสวยๆตรงไหนอีกบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศรอบๆที่แอร์พาคุณผู้ชมเนี่ยไปเดินเล่นกันมาแอร์ว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆต้องมีสักจุดหนึ่งที่คุณผู้ชมชอบมากๆเลยยังไงเดี๋ยวตอนนี้แอร์เริ่มหิวแล้วค่ะเบรกหน้าเราไปดูดีกว่าว่าเมนูอาหารมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเอ๊ก็อยู่กับเมนูอาหารแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะแนะนำเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูเมนูแรกกันดีกว่า อันนี้เป็นเมนูน้ำพริกหนุ่มค่ะ แล้วก็ตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็นกระเพราหมูกรอบนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เป็นปลาตัวใหญ่มากๆ แล้วก็สดมากเลยนะคะ ที่นี่คือปลาทอดตะไคร้ค่ะ และอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับสาวสุขภาพดีอย่างเช่นแอร์นะคะ นี่เลยค่ะ เมนูสลัดกุ้งทอดค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงแค่อาหารบางส่วนที่แนะนำเท่านั้นนะคะ ตอนนี้แอร์ขอตัวไปชิมอาหารก่อนดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดได้มาเส้นแม่แตงนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่จะเดินทางไปไป อย่าลืมนะคะ แวะมาร้านวันชื่นณม่อนพาร์คค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง Home Sukkapan Channel ในช่วง Home View ค่ะ บ๊ายบายค่ะ